ครับสำบายดี โซ่ วันพฤหัสที่หากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพิ่งออกมาบ้านสวนวัชรพล สวนดิงดอยนาอยู่ ตรวจเช็คต้นไม้ต้นไรคือเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้อง อืม แรงๆเดี๋ยวจะค่อยดิพ่นพวก เอ่อ ฮอร์โมนสารเคมีป้องกันแมลง ป้องกันร่วงมะพร้าวเพราะว่าช่วงนี้มะพร้าวมันกำลังสร้างเงา พี่น้องมันสองปีหนึ่งเดือนแล้วเด้ สองปีหนึ่งเดือน มันก็กำลังสร้างลำต้นมัน เพื่อที่ออกจัน นะครับออกแซง ว่าง่ายๆ <laughs> อ้าวเบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องติดตามประเมินผลไป กู้มือสู่เว้นละ ต้นใดสมบูรณ์ขึ้นว่าจะออกก้อน ต้นใดท่านใหญ่ ก็สิใหญ่ขึ้นก็สิออกน้ำก้นไปสละ มันก็จะเป็น เอ่อ รุ่นเป็นรุ่นไปคือบ้านล่ะพี่น้อง แต่ส่วนมาก ต้องออกพร้อมกันหลายต้นอยู่ เออจำนวนมะพร้าวมันเกือบสองร้อยต้น ยามมื้อเช้าผมก็ต้องย่างเลาะสำรวจตรวจตายจังสี่ซุมื้อนี้พี่น้องย่างมื้อแลงอีกรอบเด้ เออ เพราะว่า เบิ่งลำต้น หาเทียมมี พวก มาจอบหลอย ยามมันขึ้นเขาบ่ได้เบิ่งในยามขึ้นมันบินมาพี่น้อง เขาต้องตรวจเช็คด้วยน้ำเงามัน เพราะว่าน้ำเงาน้ำหยังมันนี่แหละส่วนมากมันสิ อ่านติด พระท่านเนี่ยมาทำเสามากรีดอีกรอบเพราะว่าต้องกรีดซอยเหลือเขาเขาหยะบอกง่าย สงสัยเป็นผักแรง <laughs> เออเอาก้านออกพร้อมแล้วก็ทำเสาให้พร้อม ว่าที่เบิดทุกต้นก็วิ่นมองไปละ แต่พ่นดินเอาหญ้าออกก็เหลืออยู่ห่างต้นบ่ทันแล้วอยู่ มันแดดเมื่อวาน แดดหลายผมก็บ่กล้าเด้ นะครับนี่คือบรรยากาศ ที่บ้านสวนวัชรพล สองโมงกว่าๆพี่น้องว่าท่านได้กินข้าวดอกว่าท่านได้หิว <laughs> สามโมงกว่าๆจังสิกิน ตามเวลา ตื่นก็ตื่นตีสองกว่าๆเกือบตีสาม เอออันนี้ด้วงมะพร้าวทำไรพี่น้อง ยอดไม้ก็โผล่ขึ้นมานี่บ่ต้องตกใจบ่ต้องท้อ ยอดไม้โผล่ขึ้นมาให้งามก็ได้กำลังขึ้นมานี่ ผมก็จะใส่คัตเตอร์มากรีดซอยเหลือแล้วก็ ตอน บ่ายๆแรงๆพุ่นละ จังมูนี่ก็ต้องกรีดซอยเหลือเขา <coughs> ถ้าปล่อยเขาเป็นธรรมชาตินี่ มันสิสูงมันสิบ่เตี้ย มันสิสะลูดขึ้นไปได้เด้เพราะว่ามันมีแนวหัดเด้ เออคือเฮาเบ็ดไม้ยามเฮาเอ่อสิเฮ็ดไม้เสา นะครับอันนี้ก็สิคล้ายๆกันลักษณะผมว่า งาบ่ทันตัดดอก เดี๋ยวสิกินลูกกินหลานมาตัดซอยให้มันแล้ว เออมันก็สิดูดี เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยให้มันเขียวชะอุ่มไปสักก่อน <laughs> ปล่อยให้มันเขียวชะอุ่มไปสักก่อน เออพรวนดิน แล้วแล้วล่ะยังยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยก็บ่หลายต้นหรอกมันจะสิบกว่าต้น มันหึ่มเกิน อย่างต้นนี้ก็ถึกด้วงมะพร้าวทำไรแต่น้อยๆเด้ออกมาปานพญานาคเดี๋ยวนี้ก็กำลังฟื้นขึ้น กำลังตั้งตัวตรง เห็นเพื่อนๆสมบูรณ์ผู้ปลูกผักน้ำหอมอีสานบ้านเฮา เออมีปัญหาเสียน เออล้วนแล้วแต่มีปัญหาเฮาก็แก้ได้ดอกพี่น้องอย่าไปท้อ อืมผมว่าท่านได้ตัดหญ้าลงมาพี่ เออย่างสำรวจตรวจตาเบิ่งก่อน ว่ามันเป็นจังได <laughs> เช็คเบิ่ง มันจะมีปูมีปลาเขารอดบ่มีกระพัน ย่างจนเป็นคลองปานคลองหนูแหละ ย่างไปไหลอาลาดอาลาดลงมาสาที่เสียพี่น้อง เออปลาตัวใดสลากก็ขึ้นไปได้ ตรวจเช็คเบิ่งบางเน่าเป็นพิจิตที่ปลูกใหม่ๆ เออ <laughs> เออเบิ่งสำรวจตรวจตาว่ามีแมงบุ้งบ่ขันมีเฮาก็เอามือน่ะหยิบออกจังซี่เลยพี่น้อง แมงบุ้งเด้ <laughs> มันมักแท้ๆ มันมักหยอดอ่อนๆของมะนาว เป็นพิจิตร เพื่อนหามะนาว เกี่ยขัดเกี่ยจน <laughs> ใส่เบ็ดไว้ก็บ่ทันมีปลาถือดอกมันจังได เดี๋ยวจะสวกแต่หมันดอกเนาะพี่น้อง ปรุงยอดออกมาเป็นดอกพร้อมเด้ เออเป็นจังซั่น โอเคอยู่ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ ย่างสำรวจตรวจตาเบิ่งบักนาว เพราะว่ามัน มันอาจจะมี เอ่อ พวก แมงบงยังประมาณนั้น เออเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ออกดอกอาลาว่าพุ่นแมงบงนี่นี่ ถ้าเฮาบ่สังเกตมันก็สิกิน เนี่ยมันเป็นตัวแบบนี้พี่น้องเนี่ย นี่เป็นตัวจังซี่ยิกแม่มันทิ่มรถ ทิ่มให้ปลากินใส่เบ็ดรถ ตัวน้อยซ้ำนี่เขาต้องมันดูแลดิเนี่ย บางนาวเปลี่ยนพิกิตนี่ มันสิลอยกินยอดของเฮา บีบตายแล้วก็แล้วดอก <laughs> ขนาดผมเบิ่งซุมื้อมันยังลอยหูลอยตาลอดหูลอดตาไปได้อยู่ เออ <laughs> มันก็เป็นดอกไปพร้อมเป็นใบไปพร้อมที่พี่น้องเพราะมันเป็นกิ่งตอน เนี่ยตัวน้อย แง้วแง่ขึ้น ว่ามันยัง ลอยกินจนได้อยู่ ใส่สายตาให้เป็นประโยชน์ สายตาอ่านกินเขาเอิ้นเนาะพี่น้อง <laughs> เนี่ยดำปีปียังบีบคอมันตายรถ เรื่องไปป่านี้มาบาดหรอก เป็นศัตรู ของต้นไม้เฮาเด้ จะไปย่านแต่บาปอยู่บ่ไหวแล้ว เอาบาปเป็นทุนบุญเป็นกำไรเอาตัว ตัวเช็คดูสิสมือพี่น้องเอ้ย เกษตรกรเฮาอันนี้บ่เปียงมีต้นไม้อยู่ <laughs> บรรยากาศมื้อนี้ก็โอเค เดี๋ยวอยู่พูนขอบซ้ายไกลพุ่นละหาต้นมะพร้าวบ่ทันแล้วรอบๆแถวนี้แล้วบ่แล้ว พรวนดิน ถึงสิเอา ปุ๋ยสูตรเสมอมาใส่รอบสุดท้ายจบ เป็นขั้นเป็นตอนไปเสียพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <coughs> การทำงาน อ๋อเช้านี้ สำบายดีบรรยากาศทุ่นอิงดอยผู้เมืองบ้านเฮากับโอ้ยแจ้งจ้างฟังพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารในด้านการเกษตร ที่ผมลงแทบที่ซุมื้อทางช่อง YouTube บ้างช่องเดียวบ้างช่อง Facebook บ้าง เพื่อกระจายความรู้ให้แก่พี่แก่น้องผู้ที่มักชีวิตการเกษตรผู้บ่มักกะผ่านไปไม่เป็นไรเอาขอบคุณขอบคุณสำหรับเช้ามื้อนี้สำบายดีครับผม